เดินบนด้วยนะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ต่อนะครับ อี พี ศูนย์สาม <laughs> อัตชีวะคุยสังเขปเล็กๆนะครับ ที่ เอฟ ซี อยากจะรู้ เยอะพอสมควรเยอะไหมเหรอเอาเดี๋ยวนะ เข้าช่องแชท เข้าช่องไลน์บอกว่าอยากจะฟังรายละเอียด <laughs> ไม่เยอะหรอกครับ สิบกว่าคน แต่เอาเดี๋ยวก็อยากจะเล่าด้วยนะ เพราะตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะเหนื่อย แล้วก็ดื่มกาแฟเย็นๆชิวๆนะ เอฟ ซี เนี่ย คือการเป็นสถาปนิกคือความฝันแนวทางที่สองนะ ของสถาปนิกสมพรเท่านั้นเองนะ ความถนัดแนวที่หนึ่ง คือความฝันที่จะต้องไปให้สู่ดวงดาวจริงๆอ่ะ คือศิลปะศิลปินนะ คือวาดรูปเก่งไง เก่งตั้งแต่เด็กนะ อันนี้เชื่อมั่นเลย ไม่แพ้ใครหรอก ไปถามเพื่อนในโรงเรียนระดับประถมนะครับ ตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหก มหนึ่งถึงมสามเลย แล้วปวชเลยวาดรูปเก่งมากเด็กคนเนี้ยนะครับ ไม่ได้โกหกเลย ถามครูทุกคน ครูทุกคนรู้ดี เด็กชาย songporn jannual เนี่ยนะ เพื่อนทุกคนรู้ ประกวดวาดรูปแข่งวาดรูป วาดรูปตั้งแต่ลายเส้นลายไทยภาพเหมือนภาพธรรมชาติได้หมดนะครับ อืม ภาพรามเกียรติ์ยังได้เนี่ย เก่งมากนั่นคือความฝันที่หนึ่งเลย คือเราอยากทำในจิตใจตลอดเวลา เพราะอยากทำศิลปะอันดับหนึ่งที่เรารักนะ งานศิลป์เนี่ย ทำให้เราเป็นยังไงรู้ไหม เอฟ ซี ทำให้ต้องรีบต้องขยันทำแบบสถาปัตยกรรมให้รีบเสร็จ รีบทำให้เสร็จ รีบทำให้เสร็จเพื่อจะได้ไปทำงานศิลปะที่รัก โปรเจกต์นี้อยากสถาปัตยกรรมรีสอร์ทโรงแรมนี้รีบให้เสร็จ รีบให้เสร็จเพื่อจะไปวาดภาพ ปรากฏว่าเราทำสถาปัตยกรรมโครงการนี้เสร็จ ปรากฏโครงการนั้นใหม่ออกมา ลูกค้าลูกค้านะครับเขาก็บอกต่อกันว่าทางนี้คนนี้เขาทำงานโอเคนะ ทำงานออกมาดี ผลงานก็โอเคนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้ยกยอตัวเองนะ ถ้าว่าผมงานดียอดเยี่ยมเนี่ย คนเราที่ไหนจะไม่ยกยอปอบ้านตัวเองใช่ไหมครับผม <laughs> นี่แหละ เราคือสร้างฝันที่สองของตัวเองอะครับผม เนี่ยคือแถวนี้อะความฝันที่สองนะ แล้วก็รีบทำรีบทำแต่ละโปรเจกต์จากไอเดียมันเกิดของเราเอาศิลปะเข้าไปที่เราในถนัดอะ ความฝันที่สองของเรา เพื่อจะรีบให้เสร็จแล้วไปทำฝันที่หนึ่งนะ แต่ก็ไม่มีเวลาทำสักทีไม่เป็นชิ้นเป็นอันอะ มันก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็เลยมีไฟ มีไฟในงานสถาปนิก เพื่อที่จะให้จบโปรเจกต์นี้แล้วไปวาดรูป แล้วไปทำงานศิลปะภาพจิตรกรรม เป็นภาพโปสเตอร์ใหญ่ๆ แล้วก็ใส่กรอบ แล้วก็วางขายเป็นแกลเลอรี่ มัน <laughs> ไม่มีโอกาส เพราะงั้นก็รีบพยายามทำเสาร์นี้เสาร์นี้ให้จบให้จบ พอจบเสร็จลูกค้าก็บอกต่องานใหม่เข้ามาเลย เข้ามาโดยทันทีอ่ะ ก็ถามว่าเก่งไหมล่ะ <laughs> ก็ต้องเก่งนะ เอฟ ซี เพราะเป็นสถานีที่ทำงานผลงานโดดเด่นเยอะที่สุดในโลก งานร้อยล้านพันล้านแล้วก็ทำมาแล้ว โปรเจกต์ดังๆก็ผ่านมาหมดแล้วเนี่ย ทำตั้งแต่อายุสามสิบห้าเนี่ยนะครับคือทำงานตลอด คือไอเดียมันอยู่ตรงนี้ เคล็ดลับของนายสมพรที่ขยันทำงานแถวนี้ เพราะว่า เราทำความฝันที่สองก็คือสถาปนิกเนี่ย รีบทำให้มันเสร็จเพื่อจะทำความฝันแรกคืองานจิตรกรรม เพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันจึงมีไฟในการทำเป็นสถาปนิกอยู่เสมอพอให้รีบเสร็จแต่มันก็ต้องรีบเสร็จแบบดีด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับถ้าไม่ดีลูกค้าก็ไม่บอกต่อชีวิตของเราก็ ย่ำอยู่กับที่ จมดิ่ง อยู่กับ เอ่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมสิ่งเดิมๆมันก็ไม่พัฒนาตัวเองก็ไปเปิดท้ายขายของไป ทำร้านกาแฟไปทำรีสอร์ท เป็นทำร้านของตัวเองอ่ะพูดง่ายๆนะครับเฮ้ยคือว่าไม่ใช่อย่างนั้นสิมันมีความฝันแรกที่อยากทำต้องรีบ สำเร็จในความฝันที่สองเนี่ย เอฟ ซี มันถึงไม่รู้จักเหนื่อยล้าเป็นอ่ะเข้าใจไหมครับอืมมันเป็นซะอย่างนั้นการสร้างไฟ และจุดประกายความคิดของตัวเองอ่ะ มันต้องมีตลอดเวลานะ เอฟ ซี ความฝันที่สองของเรานี่คือนี่แหละสถาปนิกเพื่อจะมี รถมีบ้านมีคฤหาสน์หรูเพื่อจะเอาไปต่อยอดกับความฝันที่หนึ่งคือได้ทำเจตนารมณ์คืองานศิลปะ เข้าใจไหมนะครับอันดับหนึ่งของรุ่นของห้องของประถมมัธยมเนี่ยอยู่ตรงนี้ ถามครูบาอาจารย์ได้เลยนะครับผม นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะกดเลย